มาพี่น้องมา พอดีไปย่างตลาดได้บักขามมาซาวบาทมื้อเช้านี่มาเด้อ อืมพี่น้องมามา ได้ซาวบาทซ้ำนี่บักขาม กินฟ้าวกินก่อนสิลืม ซื้อมาซุนั้นแห้งคาตู้เย็น อืม เอาใส่ข้าวคั่ว เหนียวๆเนาะ อืม โอ้ บ่ส้มปานใด อืม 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 อืมเอา เนาะ โกนซื่อบื้อ ซื้อหอมซื้อไอ้ <coughs> อันเนี้ย คนอีสานเรามาขาย สงสัยปลูกเองถูกถูก หอมสิบบาทได้บักหลายหนึ่ง หายากเหรอ ของสิบบาททางใต้ มันซาวบาทสามสิบบาท อืม อืม เน่าอะ ของเจ้าของก็มีอยู่ดอก บ่หลายให้มันใหญ่ไว้กิน ใหญ่ๆไว้ไป ส่ำกันนี่ล่ะวะ เห็นลมพัดหล่นอยู่ แดดร้อนคัก ฮะ พริกนี่เผ็ดแท้ มันพริกไอ้นี่ พริกขี้หนูเขามาคั่วเอง ไว้เลย มาแล้วไหวมาสวัสดีครับ